สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ป .5 ป .6 ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาดนตรีนะครับ เรื่องการเป่าขลุ่ยเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกัน เราจะมาดูกันก่อนว่าวันนี้เรามีหัวข้ออะไรที่ต้องเรียนบ้างนะครับ วันนี้มีทั้งหมด 5 หัวข้อนะครับนักเรียน หัวข้อที่ 1 ก็คือ ประเภทของขลุ่ยไทยเรา มีกี่ประเภท นักเรียนทราบไหม ถ้าไม่ทราบ รอเรียนได้เลยนะครับ หัวข้อที่ 2 ก็คือประเภทของเครื่องดนตรีไทย นะครับ ทำไมเราต้องเรียนประเภทของเครื่องดนตรีไทย เป็นการทบทวนเราจะได้รู้ว่าขลุ่ยนั้นอยู่ในประเภทไหนของเครื่องดนตรีไทย นะครับ นั่นคือหัวข้อที่ 3 นะครับ หัวข้อที่ 4 ก็คือ ส่วนประกอบของขลุ่ย มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเรียนกัน หัวข้อสุดท้ายจะเป็นหัวข้อที่ เจาะลึกเรื่อง แหล่งกำเนิดเสียง ว่าในส่วนใดของขลุ่ยที่ทำให้เกิดเสียง นะครับนักเรียน เพราะว่ากลไกภายในเรามองไม่เห็นใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาดูกัน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยครับ เรามาเริ่มเรียนกันในหัวข้อที่1นะครับนักเรียนในเรื่องของ ประเภทของขลุ่ยไทย นะครับ ประเภทของขลุ่ยไทยมีทั้งหมด3ประเภทครับนักเรียนนะครับ ประเภทที่1ก็คือ ขลุ่ยอู้ ขลุ่ยอู้จะมีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดา3ประเภท นะครับเมื่อมีขนาดใหญ่ เสียงก็จะมีขนาดใหญ่ นะครับมีความต่ำของเสียงนะครับ ประเภทที่2ก็คือ ขลุ่ยเพียงอ คุ้นไหมครับนักเรียน คุ้นนะครับเพราะว่านักเรียนทุกคนมีอยู่ในมือนะครับ ที่นักเรียนได้รับแจกกลับบ้านไปคือขลุ่ยเพียงอนะครับ จะมีลักษณะขนาดกลาง เสียงก็จะอยู่ในระดับกลางไม่ต่ำไม่สูงจนเกินไปเหมาะสำหรับการนำมาเรียน นะครับ ส่วนประเภทที่3คือขลุ่ยหลิบ จะมีขนาดเล็ก นะเสียงก็จะเล็กแล้วก็สูง นะ3ประเภทนี้จะมีความแตกต่างเรื่องขนาดและช่วงเสียงระดับเสียงนะครับ หัวข้อที่1ผ่านไปทบทวนนะครับประเภทของขลุ่ยไทยมี3ประเภท ขลุ่ยอู้ ขลุ่ยเพียงอ ขลุ่ยหลิบ นะครับจบหัวข้อที่1แล้วนะนักเรียนเรามาเริ่มหัวข้อที่2เรื่องของประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะครับเป็นการทบทวนนะครับนักเรียน เราเคยเรียนกันหมดแล้วนะครับตรงนี้นะครับนักเรียนนะ ลองนึกดีๆซิว่าประเภทของเครื่องดนตรีไทยมีกี่ประเภท ครูใบ้ให้ เราจะแบ่งตามลักษณะ การปฏิบัติของเครื่องดนตรี ลองนึกดูซิว่าเครื่องดนตรีไทย มีอะไรบ้าง เช่นระนาดมันต้อง ทำไงให้เกิดเสียงเวลาปฏิบัติ จะต้องตีใช่ไหม หรือเป่า แล้วจะเข้ใช้ ตี หรือสีหรืออะไร นักเรียนจำได้ไหมพอนึกออกยัง ถ้านึกไม่ออกครูจะบอกให้ มีทั้งหมด4ประเภทครับนักเรียน ประเภทที่1ก็คือ ดีด ประเภทที่2คือ สี ประเภทที่3ก็คือ ตีสุดท้ายก็คือประเภทเป่านะครับ หรือเราจะพูดกันให้ชินปากก็คือดีดสีตีเป่า ดีดสีตีเป่า ดีดสีตีเป่า คุณยัง คุณแล้วใช่ไหมดีดสีตีเป่า คุณมีคำถามต่อ แล้วขลุ่ยนี่ล่ะ อยู่ในประเภทใดของเครื่องดนตรีไทย ได้ยัง ถูกต้องนะครับ อยู่ในประเภทเป่านั่นเองนะเพราะมันต้องใช้ลมเข้าไปทำให้เกิดเสียงนะครับนักเรียนคงจะเดากันได้แน่นอนคงจะไม่เอาไม้ไปเคาะ หรือไม่เอาคันชักซอมาสีให้มันเกิดเสียงแน่นอนใช่ไหมครับ นะ ในหัวข้อนี้ในหัวข้อของหัวข้อที่2และ3ในเรื่องของประเภทของเครื่องดนตรีไทยและ ขลุ่ยนี้อยู่ในประเภทใดของเครื่องดนตรีไทยผ่านไปแล้ว มาดูในส่วนสำคัญและมีเนื้อหาที่รายละเอียดค่อนข้างเยอะคือหัวข้อที่4ส่วนประกอบของขลุ่ย จากภาพเป็นไงครับตัวหนังสือเยอะแยะมากมายใช่ไหม ไม่ต้องกังวลนะดูดีๆมันมีแค่8ส่วนเท่านั้นเองนะครับ8ส่วนมีอะไรบ้างอ่ะเราลงมาไล่เรียงกันในส่วนที่1เลยนะครับส่วนที่1นั่นเห็นยังนะครูไม่ได้พิมพ์ผิดนะครับนักเรียนดอเด็กสระอากอไก่ถูกต้อง มันคือดาก นะ มันคือในส่วนของดากมันคืออะไรครับครูเรามาดูดีๆถ้าใครอยากเห็นจริงๆก็อยากเห็นดากจริงๆก็ไปเดินไปหยิบขลุ่ยมาแล้วมาดูเลย นะครับมันคือไม้ที่อุดอยู่ปากขลุ่ยเห็นไหม มันเป็นแท่งไม้กลมๆเนี่ยสวมเข้าไป นะครับแต่ว่ามันจะมีช่อง ตรงนี้นิดๆตรงนี้นะให้ลมผ่านเข้าไปได้ เดี๋ยวจะดูในส่วนต่อไปมันจะไปเกี่ยวเนื่องกับอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่2หมายเลข2นะครับครูลืมบอกไปว่าเมื่อเราเรียนจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องทำแบบทดสอบ นะในส่วนประกอบของขลุ่ยเนี่ย นักเรียนต้องจำหมายเลขให้ได้นะครับนักเรียน หมายเลข1คืออะไรหมายเลข2คืออะไร นะ หมายเลข3คืออะไรมาดูหมายเลข2ก่อนนะครับหมายเลข2คือรูเยื่อ รูเยื่อตรงนี้นักเรียนดูในขลุ่ยของตนเองหรือว่า ถ้าไม่มีก็ดูตรงนี้แล้วครูจะบอกให้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วมันมีหน้าที่อะไรนะครับ รูเยื่อนี้มีไว้สำหรับปิดวัสดุ งงไหม แล้วเจาะทำไมแล้วจะปิดทำไมนะครับ ปิดเนี่ยเอาวัสดุที่มาปิดเนี่ยมันไม่ใช่เอาวัสดุที่มีความแข็งนะ มันจะเป็นเยื่อเหมือนที่บอกเลยรูเยื่อเนี่ย เยื่อไม้ไผ่บางๆ หรือเป็นเยื่อของหัวหอมเนี่ยบางๆนะครับ มาแปะไว้ตรงเนี้ย แล้วเมื่อลมผ่านเข้ามาในดากนะครับนักเรียนพูดทีไรก็ต้องขำทุกทีเลย ผ่านเข้ามาใน ช่วงรูเป่าแล้วเข้ามาตรงเนี้ยเมื่อลมผ่านตรงรูเยื่อเนี่ยมันจะเกิดการสั่น เล็กๆทำให้เสียงเนี่ยมีความพลิ้วไพเราะโอ้เห็นไหมแต่ตอนนี้ขลุ่ยของเราที่อยู่มีอยู่ในไม่มีครับ นะครับหายากแล้วตอนนี้ในการที่จะมีรูเยื่อตรงนี้นะครับเพราะมันยากในการที่จะแปะ ในการที่จะเก็บรักษาเพราะว่าตรงนี้มันเป็นวัสดุธรรมชาตินะครับแล้วขลุ่ยที่มีอยู่ในมือนักเรียนนั้นก็ไม่ได้ทำจากวัสดุธรรมชาติทั้งหมด นะเป็น PVC ขนาดแข็งนะครับมันง่ายต่อการเก็บแล้วก็ราคาถูก นะและก็เหมาะสมกับการเรียนการสอนนะครับส่วนที่3รูบังคับเสียง ตรงนี้มีหน้าที่อะไรรูบังคับเสียง มีหน้าที่ทำให้เกิดเสียงสูงเสียงต่ำทำให้เกิดทำนองตรงนี้นี่แหละสำคัญในการที่จะเป่าเป็นเพลงลองมานับที่ว่ารูบังคับเสียงมีทั้งหมดกี่รู กี่รูครับ ถูกต้องครับ7รูนะครับ มีทั้งหมด7รูนิ้วเราก็จะอยู่ตรงนี้ปิดเปิดเดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของปฏิบัตินะ มีทั้งหมด7รู มาดูในส่วนที่4หมายเลข4คือรูร้อยเชือก หน้าที่ของเขาคือไม่มีอะไรมากก็คืออาจจะประดับสิ่งสวยงามเอามาร้อยเป็นพู่ให้ห้อยสวยๆหรือจะร้อยเชือกไปแขวนเก็บเอาขลุ่ยไปแขวนเก็บ ก็ได้ นะครับผ่านไปแล้ว4ส่วนนะครับนักเรียนมาดูส่วนที่5ครับนักเรียน ตรงนี้นี่แหละที่มันสัมพันธ์กับดาก ใช่ดากนะครับ ก็คือ ช่องเป่า นักเรียนเห็นนะมันจะมีเล็กๆอยู่เนี้ยนะครับ ก็สืบเรื่องกันก็คือ มันเป็นแท่งไม้กลมๆเนี่ยดากเนี่ยนะเป็นแท่งไม้กลมๆแล้วเขาก็เอามีดเนี่ยค่อยๆฝานไม้เนี่ยออก เกิดเป็นช่องเป่านะครับทำให้ลมผ่านเข้าไปได้ผ่านไปที่ไหน ไปที่ส่วนที่6หมายเลข6ก็คือรูปากนกแก้วนะครับตรงนี้เนี่ยแหละคือส่วนสำคัญเพราะมันทำให้เกิดเสียง รูปากนกแก้วมันมีความ การเจาะเข้าไป45องศาเฉียงเข้าไปอย่างนี้นะครับทำให้ลมจาก รูจากช่องเป่าเนี่ยกระทบเข้ามาที่รูปากนกแก้วทำให้เกิดเสียงถ้านึกภาพไม่ออกนักเรียนลองนึกตอนที่นักเรียนเอาขวดน้ำมาเป่าเล่นนะ มีการเบี่ยงของลมใช่ไหมทำให้เกิดเสียงขึ้นได้ มันเป็นกลไกเดียวกันนะครับ เป่าลมจากด้านบนลงไปที่รูปากนกแก้วทำให้เกิดเสียงนะครับแล้วลมก็ผ่านเข้าไปที่ตัวขลุ่ยไปถึงรูบังคับเสียง ปิดเปิดทำให้เป็นทำนอง มาดูในส่วนที่7รูนิ้วค้ำ เพราะมันอยู่ด้านหลัง นิ้วโป้งเนี่ยค้ำไว้ด้านหลังเพื่อประคองไม่ให้ขลุ่ยมันเนาะจริงๆหน้าที่มันมากกว่านั้น ก็คือมันเป็นรูบังคับเสียงด้วยอีกหนึ่งรู เพราะฉะนั้นรูบังคับเสียง ข้างหน้ามี7บวกกับข้างหลังอีก1เป็น8รู นะครับมาดูในส่วนสุดท้ายในส่วนที่8นะครับ หมายเลข8คือเลาขลุ่ย เลาขลุ่ยคืออะไรครับครูนะครับ คือลักษณะนามของขลุ่ยนั่นเอง ลักษณะนามหมายถึง อย่างเช่น เก้าอี้1ตัว รถ1คัน เข้าใจไหมนี่คือลักษณะนามของขลุ่ยขลุ่ยไม่เรียกเป็นอัน ไม่เรียกเป็นชิ้น เรียกเป็นเลา นะครับขลุ่ย1เลาขลุ่ย2เลาขลุ่ย3เลานะครับ จบในเรื่องของส่วนประกอบของขลุ่ย ถ้ายังจำไม่ได้แล้วไม่ได้จดตอนนี้นักเรียนต้องย้อนกลับมาดูวิดีโอนี้ อีกจนกว่านักเรียนจะเข้าใจและจำได้ นักเรียนต้องจำว่าหมายเลข1คือส่วนประกอบอะไรหมายเลข2คือส่วนประกอบอะไร แล้วแต่ละส่วนประกอบมีหน้าที่ทำอะไร เพราะในแบบทดสอบมีให้ทำด้วยนะครับนักเรียน นะจำให้ได้นะ มาดูในหัวข้อที่5หัวข้อสุดท้ายก็คือหัวข้อของ ในส่วนใดที่ทำให้เกิดเสียง นะครับในส่วนใดของขลุ่ยที่ทำให้เกิดเสียงโอ้โห เพื่อนๆนักเรียนบอกโอ้ครูผมรู้อยู่แล้วมันคือรูปากนกแก้วนั่นเอง จำได้ไหมนะมาดูที่รูป นะครับดากตัวใหญ่เลยเห็นไหมเนี่ยดากเนี่ยนะทบทวนอีกทีหนึ่งดากคืออะไร ดากก็คือไม้ที่อุดอยู่ที่ปากขลุ่ยนั่นเองนะครับแล้วก็ถูก ฝาน นะครับฝานเป็นลักษณะยังไงครูทำภาพมาให้แล้วเพราะว่ามันอยู่ในส่วนในของขลุ่ยเราจะไม่เห็นใช่ไหม ครูก็ทำมาเป็นลักษณะที่ให้เห็นภายใน มันเป็นแท่งไม้กลมๆก่อน แล้วเขาก็เอาของมีคมเนี่ยฝานมันนะครับนะเป็นการลาดเอียงด้วยนะไม่ได้ฝานตรงๆอย่างเดียวนะต้องเอียงด้วยมาถึงสุดตรงรูปากนกแก้วแล้วมีช่องอยู่นิดเดียวเพื่อให้ลมผ่าน มากระทบกับ รูปากนกแก้วทำให้เกิดเสียงดังขึ้น แล้วลมก็ผ่านไปอยู่ด้านล่างไปถึงนิ้วปิดบังคับเสียง นะครับเมื่อปิดเปิดในรูบังคับเสียงก็เกิดเป็นเสียงสูงเสียงต่ำเรียกว่าทำนองกลายเป็นบทเพลง โอเคไหมเข้าใจนะครับ จบในหัวข้อที่5นะ มาสรุปกันนะครับวันนี้เราเรียนไปทั้งหมด5หัวข้อ 1 เรื่องอะไรครับ ประเภทของขลุ่ยไทยมีทั้งหมด3ประเภท ขลุ่ยอู้ ขลุ่ยเพียงอขลุ่ยหลิบ หัวข้อที่2ก็คือเรื่องของประเภทของเครื่องดนตรีไทย นะมีกี่ประเภท4ประเภทดีดสีตีเป่าดีดสีตีเป่า ดีดสีตีเป่า ดีดสีตีเป่า จำได้ยังครับจำได้แล้วนะ ต่อไป หัวข้อที่3ก็คือขลุ่ย อยู่ในประเภทใดของ เครื่องดนตรีไทย ประเภทเป่านั่นเอง คงไม่เอาไม้ไปตีใช่ไหม ต้องเป่าถึงจะดังใช่ไหม หัวข้อที่4ก็คือเนี่ยส่วนประกอบของขลุ่ยมีทั้งหมด8ส่วน1 2 3 5 7 8นักเรียนต้องไปทบทวนดูให้ดีเพื่อจะกลับมาทำแบบทดสอบนะครับนะ หัวข้อที่5ก็คือส่วนใดของขลุ่ยที่ทำให้เกิดเสียง คำตอบก็คือ รูปากนกแก้วนะครับ เมื่อลมผ่านเข้ามาที่ดาก จากช่อง เป่าเข้ามากระทบที่ รูปากนกแก้วทำให้เกิดเสียง นะครับจบ5หัวข้อ นะ สุดท้ายนี้นะครับนักเรียนวิดีโอนี้คือวิดีโอที่1นะจะมีวิดีโอที่2 3 4 5อะไรก็แล้วแต่ นะครับก็รอติดตามเพราะว่าเราจะต้องไปจบในการปฏิบัติขลุ่ย นะ ก็วิธีการติดตามนักเรียนดูข้างใต้วิดีโอนี้กดติดตามซะเลยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้รู้ ข่าวสารได้ทันว่า โรงเรียนได้ อัปโหลดวิดีโอให้นักเรียนได้ดูแล้วนะครับ นะอย่าลืมกดติดตามนะนักเรียนช่องของเรียนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับคุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับจบเนื้อหาในการเรียนวิชาดนตรีแล้วนะครับ ของชั้นป .4 ป .5 ป .6 นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว อย่าลืมทำแบบทดสอบด้วย เดี๋ยวนะลาไปก่อนสวัสดีครับ